สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานจุดเน้นการดำเนินงาน กรมส่งเสริมการเรียนรู้การพัฒนาบุคลากร วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มกราคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางบ่อ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผน Active Learning และจัดทำสื่อการเรียนรู้ ณ ไร่คุณสมเกียรติ ตำบลสะเดาะพง อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มกราคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางบ่อ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการในการจัดทำคู่มือการเบิกจ่ายเงิน ของหน่วยงานและสถานศึกษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสมุทรปราการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มกราคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางบ่อ มอบหมายให้นางสาวสุพรรษาทองเขียว และนางสาวนิสารัตน์เจริญสุข เข้าร่วมโครงการประชุมการดำเนินงานการกรอกข้อมูลการเบิกจ่ายจากระบบ อี-Budget ณ ห้องประชุมชั้น สอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสมุทรปราการ การศึกษาตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางบ่อ ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยดังนี้ ส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่ ส่งเสริมการอ่านอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ส่งเสริมการอ่านห้องสมุดสกรตำบล ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงกิจกรรมที่หลากหลายที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางบ่อได้จัดขึ้น เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้มีรูปแบบหรือกิจกรรมที่จัดขึ้นแปลกใหม่ไม่ซ้ำซ้อน มีคุณภาพประสิทธิภาพตลอดจนมีสื่อวัสดุอุปกรณ์ที่พร้อมใช้งาน ตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการที่เหมาะสม และเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย สามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง การศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ครูกศน.ตำบลทั้ง แปด สกร.ตำบล จัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างและพัฒนาทักษะด้านอาชีพ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้มีกิจกรรมให้ประชาชนได้ร่วมทำกิจกรรม อาทิเช่น การทำปุ๋ยชีวภาพ การแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร การส่งเสริมการรู้หนังสือ ผู้ไม่รู้หนังสือมีทักษะในการฟัง การพูด การอ่าน การเขียน และการคำนวณได้ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การจัดการเรียนการสอน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางบ่อ มอบหมายให้คณะครูกศน.ตำบล และครูศูนย์การเรียนชุมชน จัดกระบวนการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามสภาพความพร้อมและความต้องการของผู้เรียน โดยมีผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ครูผู้สอนนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าข้อมูล เพื่อเป็นการเตรียมกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยการอธิบายเนื้อหา นักศึกษาสรุปเนื้อหาลงในสมุดการเรียนรู้ และมอบหมายใบงานให้นักศึกษาลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง มีการแบ่งกลุ่มให้นักศึกษาร่วมกันหาข้อมูล และวิเคราะห์เนื้อหาร่วมกัน นำเสนอหน้าชั้นเรียน และมีการทำแบบทดสอบย่อย เพื่อวัดและประเมินผลนักศึกษาต่อไป โครงการกีฬาเพื่อต้านยาเสพติด สกลอำเภอบางบ่อเกม วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางบ่อ จัดกิจกรรมโครงการกีฬาเพื่อต้านยาเสพติด เพื่อให้นักศึกษาได้ออกกำลังกาย มุ่งส่งเสริมให้ร่างกายมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปลูกฝังให้เกิดความรักความสามัคคี พัฒนาความคิด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบางบ่อ โครงการเปิดบ้านวิชาการ โอเพ่นเฮาส์ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางบ่อ จัดกิจกรรมโครงการเปิดบ้านวิชาการ โอเพ่นเฮาส์ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้แก่นักศึกษา สกลอำเภอบางบ่อ โครงการกิจกรรมสำคัญตามแผนปฏิบัติราชการ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ วันที่ ห้าถึงสิบสาม มกราคม สกลตำบลบ้านละกาด นางสาวทรงพิศ ทรงประกอบ จัดกิจกรรมวิชาการทำผ้ามัดย้อม สิบหก ชั่วโมง ให้กับประชาชนตำบลบ้านละกาด วันที่ ห้าถึงแปด มกราคม สกลตำบลบางบ่อ นางสาวสุพรรษา ทองเขียว จัดกิจกรรมวิชาหลักสูตรการทำปลาเค็มแดดเดียว ยี่สิบ ชั่วโมง ให้กับประชาชนตำบลบางบ่อ วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มกราคม สกลตำบลบางเพียง นางสาวนิสารัตน์ เจริญสุข จัดกิจกรรมวิชาการประดิษฐ์สบู่หอมดับกลิ่นแฟนซี เพื่อสร้างรายได้หลักสูตร ยี่สิบ ชั่วโมง ให้กับประชาชนตำบลบางเพียง วันที่ ห้าถึงแปด มกราคม สกลตำบลคลองด่าน นางสาวทัศวรรณ ศรีประไหม จัดกิจกรรมวิชาการถนอมอาหารเพื่อการค้าออนไลน์ ยี่สิบ ชั่วโมง ให้กับประชาชนตำบลคลองด่าน วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สกลตำบลเปร็ง นางสาววรรณิสา สิทธิสัง จัดกิจกรรมวิชาการทำน้ำยาอเนกประสงค์จากสมุนไพร สิบหก ชั่วโมง ให้กับประชาชนตำบลเปร็ง ณ ศาลาประชาคมหมู่ เจ็ด ตำบลเปร็ง วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มกราคม สกลตำบลเปร็ง นางสาววรรณิสา สิทธิสัง จัดกิจกรรมโครงการวิชาหลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วย ยี่สิบ ชั่วโมง ให้กับประชาชนตำบลเปร็ง ณ ศาลาประชาคมหมู่ หนึ่ง ตำบลเปร็ง วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มกราคม สกลตำบลคลองนิยมยาตรา นางสาวสุนิสา งามพรหม จัดวิชาหลักสูตรการแปรรูปอาหารจากปลากะพง ยี่สิบ ชั่วโมง ให้กับประชาชนตำบลคลองนิยมยาตรา ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ สี่ ตำบลคลองนิยมยาตรา วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สกลตำบลคลองนิยมยาตรา นางสาวสุนิสา งามพรหม จัดกิจกรรมวิชาหลักสูตรการทำซาลาเปา สิบหก ชั่วโมง ให้กับประชาชนตำบลคลองนิยมยาตรา ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ สี่ ตำบลคลองนิยมยาตรา วันที่ ห้าถึงแปด มกราคม สกลตำบลบางพลีน้อย นายบุญสม เหมือนพลอย จัดวิชาหลักสูตรการทำขนมโบราณ ยี่สิบ ชั่วโมง ให้กับประชาชนตำบลบางพลีน้อย ณ หมู่ สาม ตำบลบางพลีน้อย วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มกราคม สกลตำบลบางพลีน้อย นายบุญสม เหมือนพลอย จัดกิจกรรมวิชาหลักสูตรการทำดอกไม้จันทน์และพวงหรีด ยี่สิบ ชั่วโมง ให้กับประชาชนตำบลบางพลีน้อย ณ หมู่ เจ็ด ตำบลบางพลีน้อย กิจการพิเศษและภารกิจอื่น ๆ ภารกิจผู้บริหาร วันที่ แปด มกราคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางบ่อ เข้าร่วมประชุมประสานแผนผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสมุทรปราการ ครั้งที่ หนึ่ง ประจำเดือนมกราคม เพื่อกำกับติดตามการดำเนินงานและรายงานผลการดำเนินงานของสถานศึกษา วันที่ เก้า มกราคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางบ่อ นำสิ่งของบริจาคจากสถานศึกษาในสังกัด อาทิ ของเล่น อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา ชุดนักเรียน ชุดกีฬา ขนม อาหารแห้ง และอื่น ๆ ส่งมอบให้เด็กนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ตะโกปิดทอง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางบ่อ ประชุมบุคลากร สกร อำเภอบางบ่อ เพื่อวางแผนการดำเนินงานของแต่ละแผนงาน และสรุปการปฏิบัติงานประจำเดือน ครั้งที่ หนึ่ง ประจำเดือนมกราคม เพื่อกำกับติดตามการดำเนินงาน และการรายงานผลการดำเนินงานของสถานศึกษา ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน และอื่น ๆ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางบ่อ เข้าร่วมทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลเปร็ง โดยบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน เพื่อให้ตำบลมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางบ่อ ขอขอบคุณค่ะ